สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาเขาใหญ่กันค่ะ มากินข้าวนะคะ ร้านอาหาร ยังยัง ฮะ เออ บ้านพักก็มี
โอ้ยยังว่า
เอามาเช่าไว้จากหลังเนี่ยเนาะเขาละ บอกโอมาอยู่กรุงเทพพาหมู พายายเที่ยว
รออาหารสักครู่ค่ะ
สั่งกี่อย่างแล้วอ่ะ
สั่งแค่สองอย่างเองค่ะ
เอาสั่งเพิ่ม
เดี๋ยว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 เก็บเดี๋ยวให้จบนะ
แค่เดียว ใส่จาน มาเอาเก่ามาเอา
นี่ค่ะ
กินตามเลยมานั่งกินกัน
มา มา
หาหน่วยปฏิกัน
แม่ค่ะมากินด้วยกันเด้อ
เอา
ตายแล้วบ่เลยลุย
เอา
ตายแล้วบ่
หิวหิวหิว
ตายแล้วกินได้
เอาเจือกันได้
ไอ้โทรศัพท์กินก่อนเด้อ
ไอตีมาเอา โทรศัพท์กินก่อนระหว่างกับมวย
เรียกแล้วค่ะ
ยังบ่ครบแม่นบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งเขาอีกกันต่อ กำลังเดือด
ฮะ
กำลังเดือด
กำลังเดือดข้านดิ
มาสูบ
ถ่ายดูกำลังเดือดเนี่ย
มาสูบ
โอ้โห อุ้ยตาย กล้องกระได กำลังเดือดปุดปุด นั่งรถ
นี่มาหนึ่งหน่วยมันไม่มาเนี่ย
อิ่มแล้วนะ <laughs> ยกสองนี่บ่มีไผจ้วงเลย
ยกสองมันมีไผอันนี้เลยบาท
<laughs> ยกสองบ่มีไผจ้วงเลยแต่น่ะ
ว่ากันนั่งเฉยไม่ไผไม่ไผ ไม่ไผปืนเลย
นี่ถอยไปไหนไว้ถอยไปออกอยู่
<laughs> ไอ้ต่อยคนสั่งน่ะมารับผิดชอบ
เออ
บอกไอ้ต่อยมารับผิดชอบเด้อ
เรื่องลำบาก
ปล่อยแล้วแล้วปล่อยแม่แล้วแม่
เริ่มเกลี้ยงกันแล้วเนี่ย
ปล่อยมันก็
เอาแม่สิ
เดี๋ยวถ่ายเผื่อครับ เอาเพื่อนนะ
มาสิ
อุ้ยนั่นเลยหอยอ่ะ หอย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 
หอยใหญ่ไข่หวาน
โอ้หอยใหญ่
อันนี้เลยใช่ไหม
เอาดอกกุ้งมากุ้ง อ้าวถ้วยถ้วยอุ้ยเอามันคือใส่จานนี่นี่
ทะเลพี่บ่ค่อยมัก
มืดป่าเหตุ
เอ้า
อืม
นี่ครับ
เอาเปิดอ่ะ มันจังได้ซอสมันจังได้ซอสเอาเอาอยู่มุ้ย้
โอ ย
โอ้
จ้า
โอ้โห
พิเศษเลย
อื้อหื อ
แต่เดี๋ยวไข่แกเอามาสอบนะ
โอ้โหดูดิ
โอ้ตำถาดทะเล
แกมากระถินใส่อ่ะ
ข้าวตำข้าว
โอ้โห
ติดโคกติดโคก
กลับไปหลอเขาก่อน
มวยนั่งนั่งอ่ะ
ตำถาดทะเล
เอาไปหล่อเขาก็ดี
เอาไปล่อไผ่ เขาก็ว่า เฮ้ย มากินข้าวนอกบ้านก็ เอามาล่อหมู่ดิ
เอามาหล่อ
อืม
โอ้ยตำถาด
โอ้โหหอยใหญ่ไข่หวาน
ตัว
หอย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 
ดูดิ
อ่า
อยากไข่หวาน
เอาข้าวเพิ่มอะไรเพิ่มไหมคะ
โอ้
บอกบอก
ย โอ้ยสามอาทิตย์สองสามอาทิตย์ยัง
ฝนที่ตกฝนยังมาตกอ่ะยังเป็นใจอ่ะหยุดแล้วเนี่ยเออ
บ่ได้หยุดเลย
โอ้ ฝนหยุดเลยเนี่ย สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลย
เบียร์เสร็จน่าจะหมดแล้วนะ ช้างก็มีลีโอก็มี
ถูกเยอะไหมศูนย์เก้า
คะ คะ
ศูนย์เก้าถูกเยอะไหม
ไม่เยอะไม่ถูกด้วย
เหรอ อ้าว
ตอนตอนเก้าศูนย์เจ็ดก็ไม่ได้ซื้อด้วยเสียดาย
เหรอ ออกไวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละเรียกลูกค้าเยอะ
ไม่เป็นไรใช่ ของมันไม่ครบไงก็เลยให้หลานวิ่งไปซื้อซื้อผักเลยช้า
ๆอืม อืม ลูกชายอยากมาอยู่ ยังไม่มีเวลาพาเขามา
เกดมีลานกลางเต็นท์ที่ใหม่นะ แนะนำ
เหรอครับ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ไร่นะคะ
อ๋อ
เขาเปิดใหม่เป็นเป็นจุดกลางเต็นท์
อืม
ยอด
สดน้ำดอกเฮาสดน้ำดอก
ลูกค้าเยอะมากวันเนี่ย
เยอะค่ะ
ค่าค่ากางเต็นท์เท่าไหร่อ่ะ
อืม
น่าจะไม่ทราบเหมือนกันน่าจะไม่แพงน่าจะไม่แพงห่างจากร้านเกดไปไม่กี่โลเอง
เอาเขาเด้อมันคือบอก
โอ้ยยิ้ม
อิ่มแล้ว กินเหล็กนี่ซื้อได้หนีอิ่มแล้ว อืม
หาสีมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน วันนี้พี่ฟูพาทุกคนมาเที่ยวมาไหว้พระ วัดหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศต้นไม้นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในสวนนะคะ ทุกคน ร่มรื่นมากเลยค่ะ ดูเขาจัดสวนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะ สวนร่มรื่นมากเลย อ่าดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้เที่ยงนะคะ ทุกคนแต่บรรยากาศเนี่ยจะร่มรื่นมากเลย มีน้ำตกด้วยมีร้านกาแฟด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ มีร้านกาแฟด้วย ค่ะบรรยากาศในสวนนะคะ
เดี๋ยวต้องหาพาลูกอยู่ต้องไปต่อย
นี่ค่ะ บรรยากาศด้านในร้านกาแฟนะคะ ทุกคน ก็จะมีคนมานั่งทานกาแฟค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ <laughs> ดอกไม้ไม่มีแล้ว ไม่มีดอกไม้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูในร้านกาแฟนะคะ นี่บรรยากาศในร้านกาแฟนะคะ ถ้านั่งตรงนี้ก็จะเห็นน้ำตกน้อยๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่น้ำตกน้อย เราก็จะนั่งทานกาแฟตรงนี้นะคะ อ่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน นี่เด้อ้อพระนอนอ่ะ เนี่ยพระนอนอ่ะ นี่เด้พระนอนอ่ะ
โอ้มันก็ขนาดแล้วฉันเอาเนื้อละ